สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลูกสาวมาเล่นน้ำในสระเล็กๆ ของลูกแฝดน้อยทั้งสองคนค่ะ อากาศร้อน น้ำเย็น <laughs> เบลล่าร้องเลย เด็กก็ชอบอยากลงน้ำกันค่ะทุกคน แม่ก็เลยต้องได้นะ ไปเอาสระเล็กๆ ของเขามาแล้วมาใส่น้ำให้พากันเล่น น้ำเพิ่งใส่มันก็จะเย็นหน่อยค่ะ อ้าว เบลล่า เป็นอะไรลูก น้ำเย็นเหรอ เอาอย่ามาสเปรย์ใส่แม่ดิ อย่ามายิงแม่ดิ อย่าไปยิงใส่กระจกบ้านลูก สวัสดี ทักทายสบายดีนะคะทุกคน ทักทายกับบรรยากาศตอนกลางวันค่ะ ตอนกลางวันใกล้จะเย็นแล้วล่ะจ้า 4 โมง ตอนนี้เวลากี่โมง 4 โมงหรือว่า 5 โมงเนาะ 4 โมงกว่าๆ จ้า วันนี้อากาศ 90 ดีกรีค่ะทุกคน 90 90 กว่า อากาศร้อนค่ะ เด็กๆ ก็เลยแบบร้องไห้จะเล่นน้ำ อยากเล่นน้ำ แม่ก็เลยจัดให้เลยจ้า <laughs> พาลงสระข้างล่าง อันนั้นหลังบ้าน เมื่อก่อนพากันอยากลง หนูไม่พาลงวันนี้เพราะว่าจะอุ้มสองคนก็ไม่ไหวค่ะ เพราะว่ายายเขาเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะ แม่ของหนู หนูก็เลยให้ลูกอาบสระเล็กๆ ตรงนี้ของเขาค่ะ ตรงที่ระเบียงบ้านจ้า What happened ลูก What is that? สิ เห็นไอ้หยังอะลูก ผมเหรอลูก ผมกับหญ้ามันเข้ามานิดเดียว บ่เป็นหยังดอก หน่อยเดียวนึงลูกเอ้ย สะอาด แม่หนูสะอาด เห็นอะไรอาจติดมาในน้ำที่แบบ <laughs> เป็นหญ้าเป็นอะไรเศษอะไรนิดหน่อยก็บอกร้องแม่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  น้องแอนเจลีนา ตอนนี้ดำหมดเลยค่ะ ทั้งสองคนพากันเล่นแต่น้ำ เมื่อวานก็พาไปเก็บลูกเชอร์รี่ค่ะ ที่สวนลูกเชอร์รี่ก็อากาศร้อนเหมือนกันค่ะ เมื่อวานขับรถไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งจ้ะทุกคน วันนี้ก็พากันเล่นน้ำข้างบ้าน ไม่ได้ไปไหนจ้า Hi honey. Say สบายดีในลูก สวัสดีค่ะก่อนนี้ลูก แอนเจลิน่า สวัสดีค่ะ อิซาเบลล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกๆ คนนะคะ ต่อพี่ป้าน้าอาทุกคนนะจ๊ะเด้อ <laughs> เอ้า ไปไหน ไปไหน ไม่ลงน้ำแล้วเหรอลูก Water เหรอ อ่ะ say hi หน่อย ยิ้มหวาน เย้ชี hi honey เบลล่า เบลล่า say hello น้ำเย็นไหมลูก น้ำเย็นเย็นค่ะทุกคน เพราะว่าหนูเพิ่งเปิดจากท่อมาใหม่ๆ น้ำจะเย็นหน่อย ไม่ใช่เย็นหน่อย เย็นมาก <laughs> เย็นจนเด็กไม่อยากนั่งลง นั่งลงแล้วร้องจากเลย หนูจับดูแล้วเย็นมากค่ะ น้องเบลล่าฉีดอะนะปืนน้ำใส่แม่เย็นเจี๊ยบ โชคดีหน่อยที่มีลมค่ะ ทุกคน แบบ ลมก็ โอ้ no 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 อย่าจะฉีดเข้าปาก อย่ากินน้ำนะลูก อ่ะ น้ำไม่สะอาด อย่าทำอย่างนั้น ปุ้ย โอเค ไม่กิน no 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 ไม่กิน water ไม่กินน้ำอย่างนั้นลูก <laughs> โอเค เล่นได้ลูก แต่ห้ามกิน What is that again ลูก It's okay. Mommy take it out for you, okay? โอเคค่ะทุกคน จะให้ดูบรรยากาศรอบๆ ข้างบ้านนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามเหมือนเดิมจ้า บรรยากาศข้างบ้านก็ประมาณนี้เลยจ้า เน่เน่เน่ ไม่เอาเสื้อผ้าไปลงอะลูก เอาเสื้อผ้าไปลงแล้ว เสื้อผ้าพากันเอาไปลงหมดแล้ว แม่ตากไว้ว่าจะเอาไปซัก ทีนี้ก็เอาลงน้ำหมดแล้ว เออ เอาเสื้อหล่นลงมานะลูก ทากันแดดให้ก็ไม่ไหว ดำหมดแล้วทั้งสองคน นี่ค่ะ เอ้า ไม่เห็นหน้าเลย ไม่เห็นหน้าเลย ฮันนี่ ว้าว no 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 แม่ไม่อาบลูก แม่ไม่อาบ น้องเบลล่า น้องเบลล่าชอบแกล้งอ่ะ รู้จักแกล้งแม่ด้วยนะคะ คนเก่ง เอา นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลงดีๆ จะเอาปืนน้ำมายิงแม่นะทีนี้ รู้ทันนะเนี่ย นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศข้างถนนก็รถผ่านไปผ่านมาเหมือนเดิมค่ะ โอ้ ต้นไม้หนูไม่ได้รดน้ำ เหมือนจะเหี่ยว เพราะว่าแดดแรง เดี๋ยวค่อยไปรดน้ำตอนกลางวันเย็นๆหน่อย เพราะว่าถ้ารดตอนนี้ก็แดดมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเย็นๆหน่อยหนูจะไปรดน้ำ หญ้าก็แห้งหมดเลยค่ะ โอ้ อากาศเป็นประมาณนี้เลยจ้าทุกคน ถ้าตอนช่วงบ่าย 3 โมง รถจะผ่านไปผ่านมาเยอะ เพราะว่าเขาเลิกจากการทำงานมาจ้ะ ช่วงนี้เด็กนักเรียนก็ปิดเทอมเนาะค่ะเนาะ รถก็ไม่ค่อยมีผ่านไปผ่านมาเยอะเท่าไหร่จ้ะ ก็นานๆก็วิ่งมาผ่านมาคันหนึ่ง แต่ตอนเช้าๆจะวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะค่ะ เพราะว่าทุกๆคนก็ออกไปทำงานกันจ้า ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้มากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข และก็สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะจ๊ะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็เฮงๆรวยๆ ปังๆกันทุกคนนะจ๊ะเด้อ ขอให้ทุกๆคนโชคดีจ้า ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เข้ารับชมวิดีโอมากๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย น้องแอนเจลิน่าบ๊ายบายเลยลูก บาย เบลล่า don't do that honey. เบลล่า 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 บ่เฮ็ดนั่นน่ะลูก เอามาให้แม่ เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย See you. บ๊ายบายกับภาพเด็กๆนะคะทุกคน ตอนนี้เอาน้ำ เอาเสื้อผ้าจุ่มลงน้ำแล้วก็สะบัดไปมาเปียกหมดแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ดูฝาบ้าน ดูความเปียกของฝาบ้าน ตอนนี้หนูก็เปียกไปด้วยค่ะ น้ำเต็มเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าลูกเอาผ้าจุ่มน้ำ เอาเสื้อผ้าจุ่มน้ำ แล้วก็สะบัดไปสะบัดมา เปียกทั้งแม่ เปียกทั้งลูก เปียกทั้งบ้านเลยค่ะ โอเคจ้า เอา เดี๋ยวมันโดนน้องอะลูก เบลล่า ชอบใจใหญ่เลย ชอบใจใหญ่เลย เห็นสะดือใครเนาะ อ้าว แอนเจลิน่ามาหลบอยู่กับแม่เลยลูก โอเคค่ะทุกคน พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีจ้า